หวานอยู่นะแม่ ย้อนเส้นทางความสนิทแอฟนนกุล เรียกได้ว่าถูกแฟนๆจับตาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวแอฟทักษอร ภาคสุขเจริญ และพระเอกหนุ่มรุ่นน้อง อย่างนนกุลชานนท์หลังมีภาพความสนิทสนมออกมาให้เห็นกันเป็นระยะ และในงานศพของพ่อแอฟที่ผ่านมาก็มีนนกุลคอยเคียงข้าง และช่วยงานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายด้วย งานนี้เลยทำให้แฟนๆหลายคนลุ้นเลยว่าจะข้ามเส้นคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงแล้วหรือเปล่า และถ้าหากจะให้ย้อนเส้นทางความสัมพันธ์ของคู่นี้ ก็มาจากละครนี่แหละค่ะเพราะได้ร่วมงานกันครั้งแรกในซีรีส์ Find Yourself รักแรกของสาวใหญ่ ที่ถูกนำมาสร้างเป็นเวอร์ชันไทย ในชื่อหารักด้วยใจเธอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหลังจากที่ได้มาร่วมงานกันแล้ว ก็มีความสนิทกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีการไปเลี้ยงวันเกิดนนกุลย้อนหลัง รวมไปถึงดูคอนเสิร์ตด้วยกันด้วย แถมแอฟยังเคยออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่า แม้นนกุลจะเด็กกว่า แต่ว่าจะมีมุมมองการแสดงใหม่ๆ มานำเสนอตลอด และยังเป็นคนที่ช่วยดึงแอฟจากหลายๆเรื่องด้วย แหมเอาเป็นว่าคู่นี้จะมีลุ้นพัฒนามาเป็นคู่จริงหรือเปล่านั้น ก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาตอบด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ